สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บมะนาวกันนะครับ มะนาวที่เราปลูกไว้ก็จะเป็น มะนาวพันธุ์เกษตรไร้เมล็ดนะครับ ลักษณะของมะนาวพันธุ์นี้ก็จะมีลูกขนาดโตนะครับ ลูกใหญ่ น้ำเยอะนะครับผม ในการเก็บมะนาวเราก็จะแต่งตัวให้มิดชิดรัดกุมนะครับ แล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะครับ เนื่องจากว่าต้นมะนาว ค่อนข้างที่จะมีหนามเยอะนะครับ หนามแหลมนะครับ
โอ้มดแดงแตกรังแล้ววะ
เราก็จะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว แล้วก็ ถุงมือนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้โดนหนามมะนาวตำนะครับผม บางต้นก็จะมีรังมดแดงนะครับ เราก็ระมัดระวังในการเก็บครับ มะนาวที่ลูกที่เหมาะสมในการเก็บก็คือ ลูกที่มีขนาดโตมีผิวมันนะครับ ใช้ มือ บีบลงเบาๆนะครับ ถ้ายุบลงนิดหนึ่งก็แสดงว่า มะนาวนั้นแก่เต็มที่พร้อมใช้งานแล้วครับผม ถ้าลูกแข็งๆแสดงว่ายังไม่แก่นะครับ ยังไม่มีน้ำครับผม แล้วก็ เดินดูเลย เช็คให้ทั่วเลย นะครับ เก็บเป็นแถวเป็นแถวนะครับ เสร็จแถวเราค่อยเริ่มแถวใหม่นะครับ เพื่อให้ไม่ให้ ลืม เมื่อเต็มถังแล้วเราก็เอามาเทใส่เข่งนะครับผม รวบรวม จน พอนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ขนกลับบ้านเรานะครับ เพื่อไปคัดแยกขนาดอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ